แอร์แรงๆแอร์แรง
อ๋อ พี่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 ช่วยปล่อยคัดแบบเมื่อกี้อีกทีได้ไหมคะ หนูชอบ อันนี้ไม่ต้องทำเลย อันนี้ไม่ต้อง
ชอบจริงๆอยากซื้อเลย พอบอกเปิดตรงนี้ก็มึงก็ไปเปิดซะไกลเลยอะไรความพอดีมึงมีไหมวะ มึงไม่ต้องเกรงใจกูแอนต้องเกรงใจผู้บริหารมึงมิ้นเขาหน่อย
ป้ายเขาก็การันตีดีนี่ไง
เออ
เดี๋ยวนี้ต่อปากต่อคำ สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
พบกันอีกหนึ่งคันตอนนี้สายวัยรุ่นทุนน้อย
ค่ะ
อันนี้ชอบเป็นกระแสยอดฮิตเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ในหน้าฟีดใน Facebook นี่น้องๆนี่หากัน
ใช่ หลาย ๆ คนอยากได้
ราคามันจับต้องได้
ใช่ค่ะ
มาซื้อสดเลยไง
ค่ะ
เราเปิดราคากันตรงนี้ก่อนเลยไม่ต้องถามสภาพราคาเท่าไหร่ครับ
คันนี้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
ใช่
สดเท่านั้น
สดรูดบัตรได้
จะ รูดบัตร
ไม่ได้
ไม่ชาร์จ
ไม่ชาร์จนะ
โอ้โหต้องวงเงินเท่าไหร่วะนะ อ่าแต่ก็รูดได้
เออ
รูดได้คันนี้เงินสดเนื่องจากต้องบอกท่านผู้ชมว่ามันเก่าใช่ไหมแล้วเป็น
ใช่ใช่ค่ะปีสองพัน
ถ้าสมมุติ
ปีสองพัน
จะจัดอ่ะ
จะจัด
มันไม่คุ้มใช่ไหม
ใช่ค่ะมันจะไม่ได้ยอดนั้น
ดอกมันจะแพงมันได้นิดเดียวซื้อสดจะดีกว่า
ซื้อสดดีกว่า
ซื้อสดจะดีกว่าคือท่านอาจจะต้องไป กู้ที่
ใช่
ธนาคารมาที่ผ่อนกับธนาคารจะจะดีกว่าจะดี
ใช่
ค่ะ
กว่าจะดีกว่าคันนี้ปีอะไรครับ
ปีสองพัน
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 สองพันนี่มันเป็นหน้าเล็บแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าหน้าเล็บหน้าเล็บใช่ไหม L E V เล็บ อ่ามีโลโก้แดงตามสมัยนิยมกระจังดำล้อบัดดี้คลับ
ค่ะ
อ่าเบาะข้างในนี่ผมเดานี่ผมรู้เลย
อะไร
พีรูด
นี
นะ
่ อ่า
เบาะพีรูด
ค่ะ
เบาะพีรูดเบาะพีรูดนะครับก็มีสติ๊กเกอร์อะไรครบพวงมาลัยก้านยก
ใช่
ภายในยังสวยอยู่ เรียบร้อยดีคันนี้สีเสือโอเคหมด
อืม
แต่ราคาแล้วใจนะแสนสองเครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องลองเปิดดู
นี่
ต้องให้สาย Honda มา Honda
ใคร
สาย Honda มานี่เลย
อ๋อมามามาพี่ กำลังจะเข้าปากเลยโคตรโหดอ่ะ แม่มา
กูเนี่ยไม่เคยใช้รถเนี่ย แล้วกูก็จะหาไม่เจอ
ทำไมคะ เปิดไม่ได้
นี่สายฮอนด้าดูแค่เสื้อเป็นไง
อีกแล้วอ่ะตลอดนี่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 
นี่เป็นไง
เออ
อ่ะมึงเปิดดิ
นี่ดูงานฮอนด้านี่
มึงเคยมีซีวิกอ่ะกูรู้
ไง เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่เร็วเร็วเดี๋ยวเสียชื่อพี่ พี่เร็วเร็ว
ไอ้ที่อยู่ไหน
เฮ้ย เฮ้ย พี่อย่างนี้อีกแล้ว
ยังมีปัญหาก็ที่เปิดทุกคัน
มันอยู่แถวเนี้ย
มึงอยู่ไหนวะ
นี่โถ
มึงอยู่ Honda ได้ยังไงวะ นี่เครื่องอะไรนี่เครื่องอะไรเนี่ย
เครื่องดีดีดี
ดีดีอะไรวะ
เครื่องเด
อันนี้น่าจะเป็น ดี สิบหก
ดี สิบหก เอ
อืม
ดี สิบหก เอ มีสายหัวเทียนเรียบร้อยมีงูเหลือมด้วย
ค่ะ
อ่างูเหลือมหนึ่งตัว ตามสมัยนิยมมีค้ำหน้าให้เรียบร้อย นี่ก็ตื้อแล้ว
โอ้แรงแล้ว
แค่นี้ก็ตื้อแล้วโมกล่องหน่อย จบเลย
บึ้มบับ
จ้ะ
รถสวยคันหน้ายังเดิมอยู่นะ
จ้ะ
งามๆเลยสวยๆเลยอ่ะอันนี้หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน
หมื่น ค่ะ
จัดไฟแนนซ์ก็ได้ท่านต้องไป หาเงินสดมาซื้อคันนี้สวย ปิดตังเกิบเส้นสายโอเค ราคามาเร้าใจเหมาะสำหรับรถคันแรก
อืม
นะ วิ่งได้ทั่วไทย ยิ่งเครื่องไม่โมอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าแต่งเอาลุคพอน้องๆที่มีเงินก้อนแรก มันมันขับใช้งานได้จริงแล้วมันไม่กินข้าวลิง เออทำไมลูก
เช็คเช็ค
เช็คไงเช็คบอเออใช่
อ่ะบอกพี่ลูกไม่บอกสปอร์ตมันต้องมีตัวยกไง ใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวผมดูรอบคันนะคุณมิ้นนะ
นี่นี่นี่
ได้ค่ะ
มีสติ๊กเกอร์ VTEC Dot อะไรเรียบร้อยตามสมัยนิยม ไฟท้ายก็เป็นเล็บท่อไอเสียมีครบโลโก้แดง
ค่ะ
อ่า
ภายในยังสวยอยู่นะ
เฮ้ยสีเขาสวย
ภายในสวย
ทำสีใหม่ใช่ไหมโอ้ยางยางซิ่งด้วย
อ่า
หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า ตามสมัยนิยมยางซิ่ง มีค้ำหลังเรียบร้อย โอ้โห ค่อนข้างจะแข็งนะเนี่ย
มีดิฟเฟ
รถซิ่งนะ
มีดิฟฟี่ด้วยโอ้ยมีครบใช่ค่ะ
มีเจฟฟี่ใช่ไหม โอ้โห ราคาเร้าใจ สุดยอดจริงๆเชียว คันนี้นะครับ เหมือนเดิม
ค่ะ
ค่าซื้อ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ฟรีทุกค่าแล้ว
ใช่
ไม่มีค่าอื่นมาบวกให้กวนใจ
ไม่มีแล้ว ใช่ค่ะ
ต่อรองอีกได้ไหม ถามแทนท่านผู้ชมเลย
เข้ามาคุยกันได้
อ่า
เข้ามาคุยกัน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน เข้ามาพูดคุยกัน มีเท่านี้ไหวไหมทางนี้ทางนี้ได้ขนาดไหน
ใช่
ค่ะ
มันมีตรงกลางอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
มันมีตรงกลางอยู่แล้ว และที่สำคัญไม่ว่าจะท่านจะซื้อคันนี้ไปในราคาไหน
ค่ะ
การันตีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมใช่
ตัดต่อ สวม มีชน
ใช่
น้ำท่วม คืน
ทุกกรณี
รับซื้อคืน
ใช่
หรือจะหารถคันใหม่ในราคาใกล้เคียงกัน
ได้
ก็ได้
จะเติมเงินเพิ่มเข้าไป หรือจะ
ชอบตรงเนี้ย
ได้หมด
ได้
เธอชอบมาก
ขอให้ ขอให้มีเหตุผลและชัดเจนตรงนี้ทาง
ค่ะ
Top เทน Garage เราจัดเต็มที่ แต่
อืม
แทบไม่มีทางเพราะที่นี่อย่างที่บอกเนี่ยเขามีอยู่
ใช่
การันตีมีใบประกอบวิชาชีพ
ค่ะ
เขาตรวจมาแล้ว
ตรวจก่อนรับซื้อเข้า
แต่ เดี๋ยวนี้มันเสียชื่อไม่ได้ใช่ไหมคุณเมนเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นโลกโซ
อ่า
อินเทอร์เน็ตมันเร็ว
เชียล ปลาเน่าตัวเดียวนี่ตายกันทั้งหมู่เลยนะ
ใช่
ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเต็นท์เองต้องบอกเขาตรงนี้เขาก็กลัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซื้ออะไรต้องชัดเจน
เขาก็ต้องละเอียดนิดนึงไม่ต้องกลัวหรอกกว่าเขาจะรับซื้อมาแต่ละคันเขาต้องมีความละเอียดนิดนึง
ถูก enter ถูก ไม่งั้นมันแย่ โลกโซเชียลมันไปไว
ใช่ค่ะ
ใช่
สำหรับคันนี้ผมว่าวัยรุ่นรอที่จะให้ผมไป test แล้ว เพราะว่าสาย Honda นี่ต้องต้องผมขอแยกกุญแจฮะ
ยินดี
นี
ค่ะ
ขอบคุณคุณมี่นะขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาไปแล้วเว้ย ขึ้นดิ
อันนั่งหน้าได้ไหมอ่ะ
นั่งเลยเปิดนั่งหน้าเลยเปิด
นี่
เอานะ
กดกดเปิด
เราต้องเปิดอ๋อมันมันล็อกมันล็อก
ฮะ นี
อ่านี่เปิดเปิดแล้ว
่
กดรีโมทเป็นรีโมทโอ้ย
อันนี้มันก็จะแบบว่า
อาย
สไตล์คาโจพี่ ขอเอาไฟสไตล์คาโจนะ
แต่ภายในยังสวยนะ
อะไรนะ
ภายในสวย
นี่นี่นี่
ถือว่ายังถือว่ายังใหม่อยู่ถือว่ายังเอี่ยมน้องพูดอย่างนี้ยังเอี่ยมอยู่นะถือว่าโอเคใช้ได้ เอ๊ เนี่ยชอบเนี้ยแหละมั้ง
เฮ้ยเขาเรียกว่าฮัตโตโนวาฮัตโตโนเขาเรียกว่าอะไรวะ
นะ
เปิดกระจกนิดนึงเปิดกระจกนิดนึง
เอส เอสมันก็ห้องปัตตะฮะบะฮะดาฮะเฮดบะฮะดาฮะอินเดียอะไรบ้า
<laughs>
เดี๋ยวกูเคลียร์ไมค์ก่อน อ่า พอมันจะขับ Honda นะแม่งคันนองซองว่ะ
ใช่ มันต้องขนมซอง ขอออกแบบสไตล์คาโจฮะ
ไม่ค่ะละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไงไง เออ อืม
เป็นอะไรนะพี่
อื ม
กูเสียวต้องเตี้ย
เออ
ขับ Honda ต้องท่านี้เว้ย
ฉันชอบ อืมโอ้โห
ไอ้เบิร์ดให้เด็กดูเลยเบิร์ดให้เด็กดูเลย
ไอ้น้อง รถพี่เท่ปะ
โคตรเท่เลยพี่
โอ้ย
ทำไรกันเลย
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตลองรถแป๊บนึง
ได้ครับพี่
พี่จะซื้อหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันเลยน้อง
โอ้ราคาดีพี่ซื้อเลย
รถสวยสีสวยสีบอลเงินด้วยพี่ชอบ
เออ
ได้พี่ พี่พี่พี่แต่ก่อนพี่จะซื้อนะพี่เลิกเบิ้ลก่อนดีกว่า โหน่าเก่งมาก
เฮ้ย
โอ้ย เท่อะกระจกใส
เฮ้ยสายซิ่งว่ะสายซิ่งสายซิ่งสายซิ่งแอร์แรงๆเนี่ยแอร์แอร์แรงๆแอร์แรง
อ๋อ พี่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 ช่วยปล่อยทัดแบบเมื่อกี้อีกทีได้ไหมคะ หนูชอบ อันนี้ไม่ต้องทำเลย อันนี้ไม่ต้อง
ชอบจริงๆอยากซื้อเลย โอ้ชอบรถเกียร์ธรรมดาจริง
หลังหนูก็เริ่มเก็ตแล้วพี่
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันแอน
ค่ะน่าสนใจบอกเลย
กับ กับน้องๆที่ทำงานเข้าสู่วัยทำงานนะครับ แล้วหารถคันแรก
แล้วคุณคิดว่าแบบว่าเฮ้ยคุณไม่ต้องไปแล้วมันค่อนข้างมีแบบแต่งเฟี้ยวฟ้าวให้คุณแล้วเหมาะมีทั้งเขาเรียกว่าพวงมาลัย
ใช่ ใช่
นี่หัวกงหัวเกียร์มีให้เรียบร้อยภายในยังดูเอี่ยมดูสวยอยู่กับ
ใช่ อ่า
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันบาทอันเตอร์ว่าคุ้ม
คุ้ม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 
แล้วข้างในยังสวยอยู่นะคะภายในยังสวยอยู่เบอร์เบอร์โอเค
คือ Civic ต้องบอกงี้ มันเป็นรถที่ไม่ต้องไม่ต้องรีวิวอะไรกันเยอะ
ค่ะ ใช่
มันใช้งานได้เลย มันเป็นรถที่ทุกคนใช้กันอยู่แล้ว
ต่อให้มันจะเป็นเป็นรถปีอะไรก็แล้วแต่ยังไงเขาก็ยังนิยม
ปีสองพันคันนี้ใช่ไหม
ใช่มันก็ยังนิยมอยู่นะ
เครื่องก็สไตล์รถซิ่งหน่อย
ถ้าคุณไปขนาดนี้แล้วเนี่ยนะเราก็สามารถไปเล่นที่สนามกันได้เลย
นะครับ ใช่ใช่ใช่
อ่าคุณไปเข้ากลุ่มเข้าแก๊ปได้เลยนะแบบเนี้ยอืม
ถูกต้อง
กับสำหรับสาย
ถูกต้อง
Honda
ใช
อันเตอร์แนะนำอันเตอร์ชอบ
่
สี่คันอันเตอร์ชอบคันนี้สุดเลย
จริงเหรอ
จริงอันคือ พี่หลายๆคนมันก็ต้องแบบว่ามีความใฝ่ฝันเฮ้ยอยากขับรถแบบเฮ้ยพี่ อืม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  เออ ไม่ต้องคุยกันแล้วเรื่องลงเรื่องร
ไม่หนึ่งแสนสองหมื่นสำหรับน้องๆนะครับที่ทำงานเก็บตังมาเงินสดมันมันมันผมว่ามันโอเคอะหนึ่งคือเอาไปซ่อมเนี่ยอะไรมันก็ถูก
ค่ะ ใช่ ค่ะ
รถแบบนี้อะไรมีทั่วไปนะครับ แล้วก็ในโซเชียลเองในเพจของ
ใช่หาซื้อง่าย
อี เค
ค่ะ
อะไรต่างๆเนี่ยมันก็สามารถ
ไปหาซื้อแลกเปลี่ยนกันได้เลยราคาไม่แพง
เออ อะไรหลักร้อย อะไรหลักร้อยอะไรหลักร้อยนะครับ แล้วก็ที่นี่เขาก็รับประกันด้วยว่า
ค่ะ
น้ำท่วมชนหนักอะไรมาตัดต่อสวมบอดี้
ไม่มีแน่นอน
นะครับท่านใช้เงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ไม่ต้องเสียค่าโอน ไม่ต้องเสียค่าอะไรกันอีกแล้วนะครับ ก็คือจบเลยนี่คือรถ starter ของน้องๆที่
อ่า
มีเงินก้อนแรกแล้วอยากจะมีรถไว้ใช้งานด้วย แล้วก็ซิ่งด้วย
ค่ะ
คุยกับเพื่อนรู้เรื่องอ่า
ซิ่งด้วยรอด้วย อ่า
คันนี้ก็เหมาะสมอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านสนใจตามด้านล่างนี้
ค่ะ
เราคือให้ท่านท่านติดต่อมาได้ ก่อนจะเข้ามายกหูเหมือนเดิม
รีบมา
ว่า Civic คันนี้ Civic Honda Civic Left ตาโตตัวปี สองพัน ยังอยู่ไหม
ค่ะ
คันที่พี่โก้พี่เอนเตอร์นั่งแล้วก็พี่เอนเตอร์กระเด้งกระเด้งหน่อย
ค่ะ
ยังอยู่ไหมแล้วก็ยังมีกลิ่นเบาะพี่มีมีกลิ่นพี่เอนเตอร์ติดเบาะอยู่ไหมก็ถูไว้เอนเตอร์ก็จะถูไว้ก็มาดมกันได้นะครับ
ยังอยู่ไหม ถูถูไว้
สนใจติดต่อเขาในกระดาษที่นี่เขามีรถคุณภาพเท่านั้น
<laughs> ค่ะ ใช่
วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับการรีวิวรถของเราสองคนนะครับ
ค่ะ
ลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ เนี่ยหนูชอบคันนี้สุดเลยพี่เชื่อหนูว่าเออหนูรู้สึกแบบนั่งเบาะเบิดนั่งได้อารมณ์มากแบบสไตล์รถแข่ง
อืม
เออ
คัดยังตุน
ยัง
คัดเถอะ